ผมเริ่มตั้งแต่ติดลบเลยดีกว่าครอบครัวมีปัญหาแตกแยกกันนี่แหละโตมาเนี่ยคืองานอะไรที่ได้ตังค์เนี่ยเราเอาหมดตั้งแต่ขายผักขายก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสีดำสีเทาเนี่ยคือเราทำมาแล้วหมดล้มหวยแล้วก็มีตอนนั้นล้มไปประมาณ ห้าถึงหก ล้านทีนี้เขาถูกกันรวดเดียวหมดเลย สองร้อย สามร้อย คนเงี้ยเราจ่ายไม่ไหวตอนนั้นคือท้อมากเรามองหน้าลูกกับเมียนี่ร้องไห้หมดเลยนะรู้สึกว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไม่ได้เรื่องเลย เริ่มต้นใหม่ทุกอย่างเลยครับก็เลยมาจับในธุรกิจที่แบบว่าอะไรได้ตังค์เราทำหมดแล้วนี้เราเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วเราก็อยากจะจับของที่ห้างที่เราแต่งตัวเนี่ยมาขายขายออนไลน์ไปด้วยหิ้วไปด้วยอะไรไปด้วยกำไร สิบยี่สิบ บาทเอาหมด ทุกวันนี้ผมโดนทุกวันครับคำว่าทรง เอ เนี่ยแต่งตัวแบบนี้กูไปซื้ออย่างงู้นดีกว่ากูไปซื้อบนห้างแบรนด์นี้ดีกว่าเหรียญมีสองด้านเสมอครับคนทั้งเจ็ดสิบล้านคนจะไม่ให้เราชอบทั้งเจ็ดสิบล้านคนมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ขายพวกเสื้อผ้านะครับจะเป็นทั้งหัวจรดเท้าเลยนะครับตอนนี้ผมเปิดมาประมาณห้าปีแล้วแต่ขายออนไลน์เนี่ยผมขายมาประมาณเจ็ดปีแล้วสไตล์นี้เรียกว่าทรง เอ ได้เลยครับที่วางขายในแต่ละแบรนด์เนี่ยคือมันเยอะมากครับประมาณสิบกว่าแบรนด์ได้เลยนะครับถ้าพูดแล้วทุกคนรู้จักก็เป็นรองเท้านะครับก็จะเป็น FlipFlop Tandy นะครับกางเกงก็จะเป็นของ Option แบรนด์ Hop แล้วก็ ซี ซี มโนแชปของในห้างก็มาขายที่หน้าร้านเราด้วยครับ เสื้อที่แบบว่าขายดีที่เป็นกระแสนะครับจะเป็นอภิชาติฟาร์มอันนี้จะเป็นคอลเลคชันใหม่นะครับนี่ด้านหน้าจะเป็นไข่ไก่ประมาณนี้นะครับด้านหลังจะเป็นรูปไก่ประมาณนี้อย่างตัวนี้ก็แขนยาวก็ขายอยู่เก้าร้อยเก้าสิบครับผมก็ราคาหลักร้อยเนี่ยแหละครับแต่อยู่ที่ว่าการที่หาไม่ได้แล้วก็น้องๆอยากใส่เงี้ยทำให้มันเกิดการดราม่าที่จะประมูลกันในกลุ่มสีเขียวจะอยู่ที่หลักหมื่นนะผมไม่แน่ใจอันนั้นก็อยู่ที่คนขายถ้าผมตั้งราคาไป สองหมื่นเงี้ยถ้าพี่ไม่ซื้อก็ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพี่คนนึงมาซื้อก็คือผมขายได้แค่นั้นเองความชอบของแต่ละคนนะครับถ้าสมมติว่าไม่ชอบก็แค่ไม่ต้องเม้นไม่ต้องดราม่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าน้องๆมีงบมา หกพัน นะครับราคาไม่ถึงหมื่นนะครับเรามีอะไรให้บ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเสื้อนะครับนี่เป็นลายโมโนแกรมลายใหม่คอลเลคชันใหม่ของเรานะครับก็จะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้นะครับขาดไม่ได้อะไรก็เป็นกางเกงนะครับผมนี่คอลเลคชันใหม่เหมือนกันด้านหน้าประมาณนี้อันนี้จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนด้วยนะครับถ้าเห็นว่าสวยนะครับก็ซื้อได้ในราคานี้ก็จัดครับแค่นั้นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นรองเท้าแทนดี้ประมาณนี้แทนดี้นะครับมีกล่องให้ด้วยแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นสีดำแดงประมาณนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้คือเราจัดโปรอยู่ก็คือได้ครบเซตนี้เลยเดี๋ยวไปดูว่าแต่งตัวเป็นยังไง ขายมาเจ็ดปีเนี่ยผมไม่เอาชื่อเสียงผมเนี่ยไปละลายกับพวกของปลอมหรอกเพราะว่าผมขายสินค้าเนี่ยเราจดบริษัทอย่างถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่เคยทำผิดลิขสิทธิ์หรือว่าเครื่องหมายการค้าของใครนะครับ โอ้ยถ้าผมรับมาทีนะครับอย่างแบรนด์กระเป๋าฮอปเนี่ยที่ผมขายเนี่ยตอนนี้ผมรับมาอย่างละพันใบพันใบนี่ก็ตกประมาณ เจ็ดแสนแต่ก่อนที่จะจะรับมาเนี่ยคือเราต้องมีออเดอร์จากลูกค้ามาแล้วเราจะเปิดจองก่อนอยู่แล้วครับรับเงินมาก่อนแล้วปัจจัยหลักเลยก็คือความซื่อสัตย์กับลูกค้าว่าเราจะเอาเงินเขามาเนี่ยเขาจะได้ของไหมต้นทุนจะอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับหน้าร้านอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทกำไรก็จะอยู่ประมาณร้อยกว่าสองร้อยกว่าประมาณนี้ต้นทุนแต่ละแบรนด์เนี่ยมันไม่เท่ากันอย่าง ซี ซี ดับเบิลยู เนี่ยอย่างเสื้อเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบบาทต้นทุนมันก็อยู่ประมาณหกร้อยบาทมันได้กำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แปดร้อยเก้าสิบเนี่ยกำไรผมก็จะได้แปดสิบเก้าบาทแต่ที่เราได้ตรงนั้นเพราะว่าเราต้องบวกค่าส่งลูกค้าด้วยแปดร้อยเก้าสิบบวกหกสิบก็เท่ากับเก้าร้อยห้าสิบอย่างขนส่งเนี่ยเก็บมาหกสิบบาทแต่จริงๆแล้วการส่งจริงมันแค่สามสิบบาทเราก็ได้กินตรงนั้นสามสิบอะไรประมาณนี้ครับ อย่างรายได้เดือนเดือนนึงเนี่ยยอดขายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหกหลักถึงเจ็ดหลักบางคนคิดว่าเราขายของแพงแต่จริงๆแล้วไม่รู้ต้นทุนปริมาณที่เรารับมาไงบางทีมาต้นทุนสูงเราก็ต้องบวกกำไรอยู่แล้วนะครับคือขายขาดทุนก็ไม่มีใครอยากขายหรอกกำไรแต่ละชนิดนะครับแต่ละสินค้าเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้านั้นๆอันนี้ยังไม่ได้หักต้นทุนภายในอีกพวกน้องพนักงานแล้วก็ค่าภาษีค่าแวตอะไรอีกนะมันไม่ได้เยอะนะแต่ละแบรนด์นะครับแต่อยู่ที่เราขายเยอะไงเราเน้นขายจำนวนเยอะแล้วก็เน้นขายหลายๆแบรนด์ทำให้ค้ากันนะครับ ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรแล้วครับพี่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าไม่พูดถึงผมก็นอนไม่หลับแล้วครับ มันต้องมีกระแสครับ เพราะว่าเราทำงานพวกนี้ไง อีกอย่างหนึ่งคนชอบก็มีคนเกลียดก็มีพี่ อย่างว่าแหละเรายังไม่ได้ทำอะไรให้ใครเลย เพราะว่าเราแค่แต่งตัวทรงนี้ไง มองว่าเด็กแว้นบ้างเป็นอะไรบ้างนะครับ มันก็รู้สึกว่ามันโดนบูลลี่ด้วยซ้ำนะ อาจจะแบบ เอ้ยเรามีทุกวันนี้ เอ้ยมึงทำเกี่ยวกับฟอกเงินหรือเปล่า มึงทำเกี่ยวกับพนันหรือเปล่านะ จริงๆแล้วผมไม่เถียงหรอกพวกนี้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าผมทำผิดกฎหมายจริงๆอ่ะ ไม่วันนี้หรือพรุ่งนี้ ไม่ช้าหรือเร็วก็โดนตำรวจจับอยู่ดี ผมก็คิดว่าให้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่า เพราะผมก็จะอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนอยู่แล้ว คือร้านผมเนี่ยมีทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ ถ้าจะรับเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับ แต่ละแบรนด์เนี่ยต้องบอกว่าไม่เหมือนกัน บางทีเรารับมาจากแบรนด์ห้างเนี่ยเขาก็ได้กำไรไม่เยอะ ราคาจะขายราคาใต้อะมันก็ถูกต้องแหละ แต่มันได้กำไรน้อย บางคนลงทุนหลักพันแต่ได้กำไรห้าสิบบาทหกสิบบาทเงี้ย บางคนก็ไม่เอา มันไม่คุ้ม มันก็ต้องไปบวกเพิ่ม คนที่อยากทำธุรกิจแต่ยังไม่มั่นใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนก็แล้วแต่นะผมคิดว่าต้องทำทันทีครับถ้าไม่ลองไม่รู้ครับอาจจะรวยหรืออาจจะรุ่งหรืออาจจะพังใช่ไหมแต่ผมเนี่ยก่อนจะมาถึงจุดนี้เนี่ยเคยผ่านคำว่าลองมาก่อนถึงจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ครับต้องลองครับอย่าอย่าไปกลัวครับผม